สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เราจะพามาทำเป็นหมากค้อนะครับหมากค้อหรือบักค้อนะครับผม นี่เอาออกจากเปลือกแล้วนะครับผม รสชาติเปรี้ยวมากเลยทีนี้เราจะมายำน้ำปลากันนะครับผม ครับ หมากค้อนะครับผม ครับผมติดตามนะครับครับผม นี้เราจะมายำกันนะครับผม ครับผม ใส่น้ำตาลนะครับผมน้ำตาลโรยครับผม ใส่น้ำตาลนะครับผม ครับ น้ำตาลทรายนะครับผม พริกป่นนะครับผม พริกป่นนี่ตามใจชอบนะครับผม มันเปรี้ยวหวานอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็น้ำปลาแล้วก็น้ำปลาครับใส่น้ำปลานะครับ ครับผมใส่น้ำปลายำครับ ใส่น้ำปลาไปครับคลุกเคล้าครับ คลุกเคล้าไปครับ น้ำลายสอนะครับ ครับร้อยเข้าเนื้อนิดนึงนะครับผม ชิมครับ อ่าเปรี้ยวครับผมอืมอมหวานนะครับผม ครับผมเปรี้ยวอมหวานนะครับผม โอเคครับครับผมยังไงเดี๋ยว พาเจออะไรที่มันเด็ดๆจะพามายำให้กินกันนะครับผมครับครับครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ